ตอนนี้ก็มีผลงานใหม่แล้วค่ะ
มีผลงานใหม่ <laughs> ผลงานใหม่
เพิ่งเดบิวต์กำลังจะเดบิวต์
เดบิวต์อยู่
เอาเอาเลยเป็นไงกี่เดือนแล้วเนี่ยผลงานใหม่เนี่ย
ตอนนี้เจ็ดแล้วค่ะเข้าสู่ไตรมาสสาม
อ๋อ อืมอาการเป็นยังไงแพ้เพอบ้างไหม
ไม่แพ้เลยเป็นความโชคดีมากค่ะคุณอา คือตั้งแต่แรกคือ มันมันไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองแบบแพ้ท้องหรืออะไรมันมันยังกระฉับกระเฉงอยู่
อืม
แต่ว่ามันกินเก่งขึ้น ไม่รู้อันนี้คือแพ้หรือเปล่านะ
อืม
แต่ว่าก็ไม่มีแบบว่าไม่มีเพลีย ไม่มีเวียนหัวอะไรอย่างนี้
มีอยากอะไรเป็นพิเศษไหม อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาการแพ้นะ
ยากเหรอคะ
อยากทุกอย่างนะเอิร์ธว่าครับคืออะไรที่เป็นของกินที่กินได้อะเราอยากหมด
เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อโอเคอยากกิน
ครับน้ำปั่นแต่ก่อนเปาไม่กินน้ำปั่น
อืม
ก็ก็กินน้ำปั่นทุกชนิด
ในช่วงแรกๆรู้สึกว่าตัวเองแบบกินอะไรก็ enjoy อัดไปซะทุกอย่างค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าตอนนั้นคุณหมอยังไม่ได้ห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอบอกกินไปเลย
อืม
กินอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณแม่มีความสุข
อืม
คุณพ่อก็ไม่มีห้ามไม่มีอะไร <laughs> ใช่อะมาประมาณแบบ
เราก็เต็มที่ครับ
เนี่ยเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนก็ขึ้นมาประมาณสิบโลค่ะ
โอ้ก็จะต้องขึ้นอีกสักกี่กิโลอะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
แล้วหมอบอกเดี๋ยวขึ้นอีกนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นกว่านี้อีก
อืม ขึ้นแบบทวีคูณเนาะยิ่งช่วงแบบว่าแปดเดือนเก้าเดือนจะขึ้นแบบเดือนละสองโลอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยก็ก็ประมาณประมาณแบบว่าคุมตัวเองด้วยไม่ให้กินอะไรที่แบบน้ำตาลเยอะแล้วก็แป้งเยอะแบบเดือน
ใช่ใช่ อืม
อ่า
ก่อนๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เออ
ก็ต้องออกกำลังกายกันอย่างหนัก
โอ้โห
แต่จริงๆแล้วหมอเขาก็เป็นห่วงเรื่องน้ำตาลด้วยครับ
อืม
กลัวเป็นเบาหวานเป็นอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้วอยากคลอดอยากคลอดเองก็คือแบบถ้าเกิดแบบน้องตัวโตเกินไปอาจจะคลอดเองไม่ได้หรืออะไร
แต่ อืม
อืม
เงี้ยต้องคุม
อืมไปอัลตราซาวด์มาใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าพาคุณปู่ไปด้วย
คุณปู่ไปเอง
คุณปู่ไปเอง เราไม่ได้ชวนคุณปู่กิ๊กเข้าไปเขาเอง
คือพ่อกิ๊กอะค่ะ ตั้งแต่เริ่มรู้ว่าจะมีหลานอะไรเงี้ยพ่อกิ๊กเขาจะรู้แบบอ่ะหมอนัดวันนี้วันนี้วันนี้นะแล้ววันนี้
อืม ใช่ หมอชื่ออะไรนัดชั้นอะไรเวลาไหน
หมอชื่ออะไรอืม เวลาเท่าไหร่
แล้วเขาก็มีเตือนเราด้วยครับว่าเหมือนเป็น
ใช่
reminder อะว่าพรุ่งนี้มีนัดกับหมอนะเวลาเท่านี้นะชั้นนี้นะโอเคครับ
แล้วคุณปู่ก็จัดแจงตั้งแต่เริ่มแรกเลย พอรู้ว่าท้องคุณปู่ก็อ่าพ่อพ่อไม่ได้อะไรนะก็แล้วแต่ลูกเลยนะตัดสินใจเอาเอง
อืม ไปตัดสินใจกันเอาเองนะ
แต่ว่าหมอคนนี้ดีนะ
พ่อมี choice ให้พ่อมี
<laughs>
เออ
choice ให้มีหมอหนึ่งสองสามนะแต่คนเนี้ยคนเนี้ยดีสุดเลยคนเนี้ยดีสุดแล้วแต่แล้วแต่ไปเลือกเอาเลือกเอาไ
อืม อ่าตามใจตามใจ แล้วแต่แล้วแต่
แต่คนเนี้ย
ปเลือกเอา
แต่แต่คนเนี้ย
คนนี้โอเค
<laughs>
แล้วแต่เลยลูกเป็นลูกของเอิร์ธกับเปาแต่คน
ใช่
เออ
นี้ดี คนนี้ดี
<laughs>
คือพวกนี้เขาก็จะแบบว่าชอบ
เขาเป็นคนชอบทำ research ครับ
ทำรีเสิร์ช
ใช่แล้วเขาก็จะแบบว่าหมอคนนี้โอ้หมอคนนี้เขาโปรไฟล์เขาเป็นอย่างนี้นะเขามีฟาร์มอยู่ที่
อืม
อ่า
เขาใหญ่
อืม
ใช
มี่ม้าแปดสิบตัวอะไรเงี้ยครับ
อืม <chuckles> เออเออ
คือหมอเลี้ยงม้าชอบ
อย่างนั้น
เออมา
ตรงนี้
<laughs> เออแต่แล้วแต่แล้วแต่นะแล้วแต่
แล้วแต่เลยแล้วแต่แต่หมอคนนี้โอเคว่าโอเค
โอเค <chuckles> เลี้ยงหมา
ครับ
เขาตั้งชื่อลูกแล้วนะคะคุณอา
อ๋อเหรอ
ชื่อใช่ครับ
ค่ะ
ชื่ออะไร
ตั้งแล้วครับชื่อว่าน้องแสนดีครับ
แสนด
น้องแสนดี
ีเออ
คือที่มาของคำว่าน้องแสนดีเพราะว่าเอิร์ธก็เรียนเมืองนอกแล้วก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์อะไรเงี้ยครับพอเป็นชื่อไทย
อืม
ก็ครูมีปัญหาเรื่องการเรียก
มีปัญหา
pronounce ชื่อใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เลยตั้งชื่อว่าแสนดีคือพอเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นแซนดี้
กลาง
อ่า
ครับ ก็เลยกลายเป็นเป็นทั้งชื่อจริงและชื่อเล่นได้
ๆอืม
ครับแซนดี้
แสดงว่าเรารู้แล้วว่าเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะชื่อแซนดี้
ใช่จริงๆแล้วก็มีชื่ออีกเยอะมากเลยครับ ที่เป็นทั้งผู้ชายผู้หญิง
อ่า
ครับแต่ว่าพอพอรู้ว่าเป็นผู้หญิงก็มันก็ปิ้งขึ้นมาเลยว่าเป็นเป็นแซนดี้
และชื่อไทยๆก็แสนดีแบบเข้ากับเด็กผู้หญิง
ครับ อืม
ไปดูซิดูสิอัลตราซาวด์
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่ะไปดูนะฮะนี่ครับเชิญครับ
หมอบอกว่ามัน special มาก
ใช่ วันนี้เขาก็บอกว่าให้พาครอบครัวไปได้ ให้พาคุณพ่อคุณแม่
อือฮึ
คุณปู่คุณย่า วันนี้อัลตราซาวด์ก็จะเป็นอัลตราซาวด์ใหญ่ที่บอกว่าใหญ่เพราะว่าเราจะได้เห็น หน้าลูกครั้งแรก
หน้า เย้
คุณหมอมาแล้วคุณหมอมาแล้วคุณหมอ คุณหมอผมถ่ายวิดีโอหน่อยนะคุณหมอนะ
เสียงเสียงปู
อย่าเรียกว่าผมเห่อหรือไม่เห่อเอาเป็นว่าผมเห่อดีกว่า
เสียง เออนี่แหละ
มือครับนี่เนี่ยมามาแล้วเห็นไหมโชว์มือเห็นไหม
น้ำตามันมา
นี่เห็นไหมหน้านะค่อยๆดูนะโป้ง
ครับ
ชี้กลางลำก้อยนี่มือนะทำมืออย่างเงี้ย
ฮะ พี่ป้องยกยังกดไล
เออนี่เลย
กดไลค์
ค์
อะไรเหรอ
มีกดไลค์นี่เห็นกดไลค์ดูดิ
ใช่ป่ะเป็นไงเขาเห็นไหมพอเห็นไหมพอพอเข้าใจไหมคุณแม่เข้าใจไหม
นี่
อ๋อครับ
นี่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 
เห็นไหมใช่แม่ยัง
ว้าว
สรุป
ไง
เสียงดัง
มาก็
เสียงเสียงดังไหม
สุด
ยี่สิบสัปดาห์เพราะฉะนั้นการคลอดเนี่ยไม่ควรจะเลื่อนไปจนถึงเดือนสิบนะ
โอเคตอนนี้ก็ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะคะเป็นไงคะคุณปู่คุณย่า
โอ้ยดีใจ ชอบตรงกดไลค์ด้วย
โอ้โห เปิดให้เลยแล้วตอนจบมีแบบขอบคุณค่ะ
อืม ใช่ใช่
ไว
แข็งแรงดีแล้วก็ดีใจเนาะ
โอ้
ตอนแรกก็อย่างนี้ เสร็จแล้วพอพอเราบอกว่าโอเคพอแล้วนะอะไรเขาก็อย่างนี้
เออ เฮ้ย
สวัสดีค่ะอะไรเงี้ยครับ
เหมือนคุยกันรู้เรื่อง
เอาใจคุณปู่
ครับ
อะไรประมาณนั้น
มันก็เป็นความความรู้สึกที่เหมือนที่พ่อกิ๊กเขาเคยบอกเราว่า เดี๋ยวมีลูกของตัวเองจะรู้ว่าทำไมถึงรักเขามากเลยแบบว่า ทั้งทั้งที่เราก็ยังไม่ได้เห็นหน้าอย่างเงี้ยครับก็เราก็รู้สึกว่าเออแบบอยากจะ take care เขา อะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
นี่เขาเรียกว่าสายใยแห่งความรัก
ครับจริงครับ
มันมีสายใยอยู่ด้วย
ครับ